กันค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 ธันวาคม คุณได้ The World กลับหัว ส่วนเขาได้ The Chariot นะคะไพ่กลับหัวเหมือนกัน คนมีคู่นะคะ วันนี้ปัญหาต่างๆที่เคยมีในอดีตนะคะ ไม่สามารถทำให้คุณสองคนเนี่ยถึงขั้นที่จะเลิกลากันได้สำหรับคุณแล้วเนี่ยต่อให้ปัญหาหนักแค่ไหนอ่ะคุณก็ยังอยากไปต่อนะคะไพ่ Chariot กลับหัวของเขาเป็นไพ่ที่ดี ข้อขัดแย้งนะคะ ความแตกต่างอะไรเนี่ยทางฝ่ายแฟนเนี่ยเขาพร้อมที่จะปรับตัวหรือว่าแก้ไขตรงนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่เสียสละนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนั้นเอง เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้นะคะ มีพลังงาน healing family issue แล้วก็ compromise ตรงนี้ชัดเจนเลยว่าต่างฝ่ายต่างยอมประนีประนอมกันนะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ healing family issue คือคุณจะแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดในวันนี้เนี่ยอาจจะไปเจอนะคะ คนที่ มีความแตกต่างจากเราอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมากๆ แต่ว่า คุณสองคนนะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็ค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดู ถึงแม้ว่าจะต่างกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะ